ในที่สุดก็สร้างบ้านเสร็จแล้ว ไอ้นี่ไอ้เจ้า creeper ไอ้บ้าไอ้นี่แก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 พังบ้านฉันใช่ไหมฮะเออได้เดี๋ยวเจอกันแน่เดี๋ยวฉันจะไปเจอแกในโลกแห่งความเป็นจริงให้ดูเลยละกันอ่า นี่แน่แกต้องเจอฉัน
โอ้โหวันนี้ของถูกมากเลยหนึ่งแถมหนึ่งอีกต่างหากเอ๊ะเอ๋ เดี๋ยวนะ นั่นเจ้าหมีทำอะไรของมันเนี่ย เออไปดูดีกว่า นี่เจ้าหมีฉันซื้อขนมมาแล้ว
นี่แน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้เจอกันแน่นี่แน่นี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 ่
นี่เจ้าหมีแกทำอะไรเนี่ยฮะทดลองอะไรแผลงๆอีกเนี่ย
นี่แกเอาอะไรมาเกะกะฉันเนี่ยเอาออกไปเลยนะเนี่ยออกไปไม่นี่ไงออกไปเลย
อ่ะอ่ะเดี๋ยว นั่นมันขนมของแกนะเจ้าหมีฉันซื้อมาให้เนี่ยฮะ
เออ ซื้อมาทำไมไม่กินบอกไว้ก่อนเลยจะมาดีๆไหมเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ
นี่แกวางอะไรของแกเนี่ยฮะเอาของอะไรมาเนี่ย
นี่แน่ ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะอันเนี้ยฉันจะนัดได้เตรียมเครื่องวาร์ปมาแล้วฉันก็จะไปถล่มไอ้เจ้า creeper ให้ดูเลยเดี๋ยวดูไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าคอมอยู่ไหนไปหยิบคอมมาก่อน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่แกเล่น Minecraft แล้วหัวร้อนเหรอเนี่ยฮะ
หัวร้อนอะไรจะไม่ได้หัวร้อนซะหน่อยนี่แกอย่ามาพูดมากนี่บอกไว้ก่อนเลยนะถ้าแกแกทำตัวไม่มีประโยชน์แกก็ออกไปเลยไปนี่ไง
นี่ เจ้าหมีนั่นมันคอมของฉันนะเอาคืนมาเลย
นี่ คอมของแกอะไรคอมของแกมันก็อยู่ที่แกนี่มันคอมของฉันฉันบอกไว้ก่อนเลยถึงจะเป็นเงินแกก็เถอะ
นี่มันคอมของฉันนะนี่มันคอมของฉัน
คอมของฉันฉันจะไปแล้วไม่สนแล้วนี่ไงเปิดเครื่องแล้ว
นะนี่มันคอมของฉันนะแกเปิดเครื่องอะไรเนี่ยฮะหยุด
นี่แน่ เครื่องวางไงถามได้ฉันจะไปแล้วฉันจะไปเมืองไมค์ครับแล้วบอกไว้ก่อนเลยที่แกแกต้องมากับฉันด้วยมาช่วยฉันใช่แกต้องมากับฉันบอกไว้ก่อนเลยนี่ไง
ฮะเมือง Minecraft เนี่ยนะ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่ได้อยากจะไปกับแกนะเจ้าหมี
นี่ เครื่องเปิดเครื่อง เจอกันแน่เจ้า creeper แกต้องเจอฉัน
เดี๋ยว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  ปิดเครื่องเดี๋ยวนี้เลยเจ้าหมีปิด
ย่า
ปิดปิดเดี๋ยวนี้
Oh my god.
ว้า
เออเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่มันโลกแห่ง Minecraft นี่นะนี่เจ้าหมีที่แกพาฉันว้ามาจริงๆเหรอเนี่ยเออ
นี่ไม่ครับไม่ครับนี่ฉันมาโลกไม่ครับอีกแล้วนี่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 
อะไรเนี่ย
อะไรฮะทำไมมีปัญหาหรือยังไงฮะมองอะไรไม่เคยเห็นหมีหรือยังไงฮะ
แล้วคอมพวกเราไปไหนแล้วเนี่ย
คอมแกเหรอก็เอามาด้วยมันอยู่อยู่ไหนอะนั่นน่ะดิอยู่ไหน
ไม่นะคอมฉันซื้อมาตั้งแพงนะเจ้าหมีแกต้องรับผิดชอบเลยนะ
อะ
หายไปแล้วเนี่ยเออ
อะไร นี่ฉันอุตส่าห์พาแกมาว่าเมืองไมค์ครับเลยนะเนี่ยเนี่ยแทนที่แกจะขอบคุณฉัน
เอออาแบะ
เอ้าแล้วจะทำไมอ่ะ นี่ อ่ะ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 
One eternity later.
นี่เจ้าหมีไหนแกบอกจะไปตามหา creeper ไงล่ะนี่มาเล่นอะไรตรงนี้เนี่ยฮะรอฉันด้วยสิเออฉันขอไปด้วย
อะไร อะไรฉันนั่งรถไฟอยู่เดินตามมาเองแล้วกัน
นี่เจ้าหมี creeper มันอยู่ในนี้เหรอฮะเออ
แต่ก็ต้องหาในนี้แหละฉันบอกไว้ก่อนเลยมันน่าจะอยู่ในนี้แหละ
ฉันไม่เห็น creeper ในนี้เลยมีแต่ระเบิด ที เอ็น ที เนี่ยฮะถ้าอยู่ในนี้เราระเบิดตายแน่เลยในเหมืองเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วแกจะหมุนทำไม
ไป อะ ทำไมรถไฟมันไม่ขยับอะดูทีเอ้ยจะต้องลงแล้วลงลงลงจากรถไฟก่อนนี่
นี่
อะรอด้วยรอด้วยดีรอด้วยนะ
เดี๋ยวสิเรา creeper ล่ะ
creeper มันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละเราต้องหาแถวๆนี้ดู creeper เผื่อเจอแล้วบอกไว้ก่อนนะ creeper ตัวนี้มันไม่เหมือน creeper ทั่วไปมันเป็น creeper อะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็ระเบิดตุ้มเลยฉันอุตส่าห์สร้างบ้านนะบ้านฉันก็พังหมดเลยไงเห็นไหมเนี่ยอ่าไปดีกว่า
รอฉันด้วย
ขุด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 นี่ไงขุดแร่ขุดแร่แกเห็นขุดแร่
เจ้าหมีแกขุดอะไรเนี่ยนะ
ฉันก็ขุดแร่ยังไงฉันเอามาทำเกราะป้องกันเข้าใจไหมถ้าเกิดแกไม่ขุดแร่ก็ก็อยู่เฉยๆไปเลยไปนี่ไงขุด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 นี่ไงเสียสมาธิ
โอ้โห มีการขุดแร่ด้วย เอ้ยแต่ว่านะฉันได้กลิ่นน่ะเหมือนมี creeper อยู่แถวนี้เลยอ่ะเจ้าหมี
creeper creeper อะไรไหนไหนตัวไหนออกมาเจอไหนที่โถคิดว่าแน่นะหรือไงนี่ขุดก่อนไอ้ยายายาไหนไหนไหน
นั่นน่ะ เนี่ย สีเขียวๆเนี่ยฉันเห็นรอยอยู่เนี่ย
ขุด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 นี่ไงไหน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 ขุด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 
วะ กกกกกก กกกเจ้าหมี
นี่ไงขุดขุดขุด
เจ้าเจ้าเจ้าหมี
อะไรฮะทำไมเป็นอะไรอีกฮะนี่แก แกนี่ทำไมชอบทำตัวไร้ประโยชน์จริงๆเลยนี่ฉันกำลังขุดแร่อยู่นะบอกไว้ก่อนเลย
กก แกแก creeper creeper creeper
อะไร ฮะ ไหน
เออทำยังไงดีอะครับเจ้าหมีจะหายไหมเนี่ย
เออเราต้องให้หญ้าและสมุนไพรและน้ำนะครับ
ฮะ ต้องให้หญ้ามันกินเหรอครับแล้วก็น้ำ
ใช่
เดี๋ยวนะเราจะหายจริงๆใช่ไหมครับ
เออรับรองครับ หายแน่นอน
เออก็ได้ครับเดี๋ยวเอาหญ้าให้มันกินนะครับเออหญ้าตรงนี้ใช่ไหมเจิบเจิบแล้วก็ข้าวไปด้วยผสมหญ้าผสมน้ำนะครับเจิบตรงนี้โอเคเจ้าหมีฉันมาแล้วเจิบ
ไม่สบายอ่ะ
นี่ก็บอกแล้วไงว่าอย่าไปต่อกรกับ creeper มันโหดมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมล่ะเออ
ใช่ไม่สบาย โดนระเบิดตายแล้ว
นี่เจ้าหมี เขาบอกให้กินหญ้าเนี้ยแกจะได้หายอะเอาหญ้าไปกินก่อน
นี่ฉันไม่ใช่วัวนะบอกไว้ก่อนเลยให้ฉันกินหญ้าเดี๋ยวฉันเป็นหมีนะหมีก็ต้องกินเนื้อสัตว์ดิ
นี่ หมีมันไม่ได้กินไม้ไผ่เหรอฮะ
มีอะไรกินไม่ไผ่แล้วมันมีแพนด้าแล้วไม่ใช่หมีอย่างฉันนี่ ฉันบอกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวหมีจะไม่กินไม้ไผ่หมีมันจะกินถั่วงอกกับลูกชิ้นไง
เอามา ฉันขอโทษแต่ว่าเมื่อกี้ฉันก็ช่วยแกไม่ทันน่ะ creeper มันระเบิดแบบกระทันหันเลย
ไม่เห็นช่วยเลยและแทนที่แกจะบอกว่าฉันมันมี creeper อยู่ข้างหลังไม่เห็นพูดเลยอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ก็ฉันพูดแล้วอ่ะฉันตะกุกตะกะเมื่อกี้แบบตัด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 เมื่อกี้แล้วแกก็มัวแต่ขุดเล่อ่ะ
มันจะมันก็ตุกตุกตุกตะกะตะกะทำไมฮะฮะไม่เข้าใจเลยไม่ก็ต้องตุกตุกตะกะตะด้วยฮะฮะฮะนี่แกถ้าแกจะตะกะนะแกกินข้าวให้มันดีๆหน่อยอย่าตะกะเข้าใจเปล่า
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ แน่เจ้าหมีฉันอุตส่าห์มารักษาแกนะคุณลุงคนนั้นน่ะอุตส่าห์ช่วยนู่นน่ะลุงคนนู้นน่ะใจดีสุดๆไปเลยนู่นน่ะ
ลุงคนไหน ไหนไอ้ลุงคนนี้นะโอ้โหนี่แกทำไมหน้าเหมือนแกเลยเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่นี่ นี่นี่ one shot two kill บอกไว้ก่อนเลยพวกเขาเทพแวนอีก นี่นี่
เจอพระเอกมาแล้วนี่แหละเจออ้าวไม่โดนเจอครั้งนี้แหละเอ้ยเอ้ยอีกรอบเรียบร้อยเป็นไงล่ะความแม่นของฉันฮ่าฮ่าครั้งแรกก็ไม่แม่นนั่นแหละ สตีฟอยู่ไหมเอ่ยสตีฟ
สตี ฟ สตีฟอยู่ไหมสตีฟสตีฟ
อ่าสตีฟสวัสดีสตีฟ
สตีฟ
เลยคอยมาเหรอ
อ้าวสตีฟ
เอ้า หน้าคุ้น
สตีฟเฮ้ยครับของให้หน่อยดิสตีฟ
ๆลูกเขาอะไรนี่หน้าคุ้นๆนะเนี่ยไอ้นี่
นี่จำไม่ได้เหรอพวกเราต่อตอร์ปิโดเองไง
เหรอเฮ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนี่ ต่อตอร์ปิโดกับเจ้าหมีหมีแพนด้าใช่ไหมนี่
นี่แก แกจะมาว่าหนีฉันได้ไม่ได้นะฉันไม่มีสีดำแล้วตอนนี้ตัวดูดูตัวฉันขาวจั๊วะเลย
เห็นไหมล่ะเจ้าหมีแกเหมือนหมีแพนด้าฉันก็บอกแล้วไงสตีฟยังมองว่าเป็นหมีแพนด้าเลยเออ
โอ้เหรอ อ๋อ
อะไรตลกเลยฉันไม่ใช่หมีแพนด้าซะหน่อยนี่แกเจ้าสตีฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
จะให้สตีวี่ทำอะไรเหรอฮะ
ก็คืออาวุธของเราเนี่ยดูเหมือนว่าจะสึกหรอนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะไปสู้กับ creeper ด้วยอ่ะเจ้าหมีบอกว่า creeper มันโหดมากเลยอ่ะพวกเราสู้ไม่
โอ้
ไอ้เจ้า creeper มันโหดมากเลยนี่แกไอ้ดาบนั่นน่ะดาบอะไรอ่ะ
ได้อ่ะ
โอ้นี่เหรอนี่มันก็คือดาบเพชรนี่แกไม่รู้จักเหรอดาบเพชรอ่ะเดี๋ยวนี้เขารู้จักกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะไปอยู่ที่ไหนมาไอ้เจ้าหมี
ฮะ ดาบเพชรเจ็ดสี
เอ๊ะ อันนี้เจ็บแสงหรือเปล่า
นี่ดูละครมากไปหรือเปล่าเนี่ยฮะช่องเจ็ดด้วยซ้ำเนี่ยอันเนี้ยงอ
นี่ว่าแต่ถ้าเกิดจะหาอาวุธอย่างเงี้ยนะฉันต้องใช้เพชรเข้าใจไหมต้องมีเพชรสามก้อน
ฮะต้องใช้เพชรอีกเหรอ
แล้วก็ไม้หนึ่งอันช่วยเพชรสามก้อนไม้หนึ่งอัน
นี่แกมันใช้แค่เพชรสองก้อนมันไม่ใช่สามก้อนซะหน่อยแล้วอีกหนึ่งอันแกเอาไปทำอะไร
โอ้โหของอย่างนี้มันก็ต้องมีข้อจ้องกันสักหน่อยเข้าใจไหมฮะ
อ๋อเจ้าหมีเล่นอะไรเนี่ยเขารอกันตั้งนานแล้วเนี่ยสตีฟเขามารอแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเงอ
โอ้ยช่วยช่วยฉันว่าเราต้องนอนแล้วนะ
อ้าว เออนี่
อะไร
เขาบอกเขาจะเอาอาวุธลับให้เราอะแกก็ยอๆมันหน่อยสิเจ้าสตีฟป้า
จะยอมมันได้ยังไงดูหน้าตามันก็อัปลักษณ์จะตายไม่เห็นหล่อเลยดูดู
โอ้ยโอ้ยฉันน่ะสตีวี่หล่อที่สุดในเมืองมอยคอฟแล้วนะบอกไว้ก่อนเลยโอ้โห
นี่พวกแกจะมาบูลลี่อะไรกันตอนนี้เนี่ย
หลงตัวเอง
ไม่ต้องเถียงกันฉันหล่อสุดจบปะ
ทุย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 นี่อะไรมีผมอยู่เส้นเดียวผมก็ล้านนี่แกตาก็ปูดและอาวุธลับของแกอยู่ไหนอะเจ้าสตีวี่
ปาปอตอมมาอยู่กับพวกแกนี่แบบสุดๆเลย
อันนี้นะโกเลมทำไมมันนอนแห้งแมงอยู่ตรงนี้เนี่ยหมดสภาพแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่ามาทุบโกเลมฉันนะบอกไว้ก่อนเลยนี่แกเจ้าหมีนี่มือบอลมากนะโกเลมของฉันยังไม่ได้ปลุกฟื้นคืนชีพฉันต้องลงวิธีก่อนเข้าใจไหมเออเออโอ้ อุตโมอุตโมอุตโมบะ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 
บริกรรมคาถาขนาดนี้ จังหวะ มา
ว้าวโกเลมฟื้นคืนชีพ
ว้าวโกเลมอ้าโกเลมโกเลมแล้วดีใจจังนี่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 
เฮ้ยเจ้าหมี อย่างนี้เราก็สู้ creeper ได้แน่นอนนะสิ ฮ่าฮ่าพวกแกเราพร้อมเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามีโกเลมแล้วเราไม่กลัวหรอกนะเจ้า
ใช่
creeper ดูนู่นสิ
ไม่กลัวหรอกบอกไว้ก่อนเลยเจ้า creeper หน้าตาอัปลักษณ์นี่แกแกต้องเจอพวกฉันนี่โกเลมไปจัดการมันเลยไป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 ทุบมัน
จัดการเลย เอาเลยเอาเลยเออนี่ยิงมันยิงมันยิงมัน
ไปเลยไปตีมันไปสิ เดินไปสิเดินไปเจ้างั่งแกเดินไปเดินไปเดินไปอยู่นี่เดินไปโอ้ย
เดินไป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 สิ ว้าว
โกเลมโคตรไร้ประโยชน์เลย
ว้าว
ว้า
ไม
มามันมาแล้วไอ้มันพ่นไฟแล้วไอ้
่ มันมาแล้ว บอสมันมาเองเลยนี่
อ้า ตีมันนี่ตีมันตีมันนี่ไงไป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 
บอสมันมาเองนี่ นี่นี่นี่โอ้โหอย่าอย่านะ
ไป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 ตีมันตีมันอย่านะนี่เจ้าบอสบ้านี่แน่อ่ามัน
นี่แน่ นี่เอาไปโอ้มันปีน <laughs> มันปีนได้ด้วย
มันไต่ได้ด้วยโอ้โหดูมันไต่นี่นี่แกลงมาเลยนะนี่ไงบ้านี่ไงนี่ไงปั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 งยิงมัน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 เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินอ่ายิงมันอะไรฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเวลานอกก่อนแป๊บหนึ่งอ่าช่วยช่วยเอาไปกินเอาไปกินนี่แน่ตูมเฮ้ยตัวมันใส
ว้ามันกระโดดลงมาโอ้น้อยแน่ เก่งนักหรอเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินโห แน่ เจ้าเบ๋ เย่อ้าว อุ้ย ตัวมันใสแล้ว
เฮ้ยตัวมันใส เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยใสใสตัวมัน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 ใสไม่นะไอ้
เดี๋ยว ใส่ใส่ไปไกลๆสิใส่ไปไกลๆสิ นี่ นี่มันลากอะไรเนี่ยเจ้าหมี
ยิงมันยิงมันไอ้ช่วยด้วยไอ้
ชึบ หลบในน้ำหลบในน้ำนี่ตรงนี้
หลบก่อนหลบก่อน หลบในน้ำหลบในน้ำ
นี่เจ้าหมีอยู่ในนี้เร็ว
ตรงไหนตรงไหน เดี๋ยว
มันไม่เจอเราหรอกในนี้มันไม่เจอเรา มันมาแล้วมันไม่ได
มันยังไงมานี่ไงนี่ไงมานี่ไง
้เว้ย นี่ไอ้มาสิมาสิ
มา ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาสิเอาสิ
ว้าย
เฮ้ย เย
ยี่เรากำจัดมันแล้วนี่แน่ยี่เป็นยังไงล่ะในที่สุดฉันก็ได้ครองเมืองไม่คาบแล้วบอกไว้ก่อนเลยอะไรอะไรอะไรมีปัญหาอะไรฮะ
้ เด้เจ้าเบมาเด้ เออเราพอใจยังเนี่ยกลับบ้านได้ไหมวาร์ปกลับบ้านเนี่ยฮะเงอ
วาร์ปกลับบ้านเหรอได้เดี๋ยวฉันเสกเครื่องวาร์ปแป๊บนึงนะนี่ไงวาร์ปกลับบ้าน
โอ้ยจะยิงฉันทำไมเล่าโอ้ อะกลับบ้านกันดีกว่าพวกเราไปเลยเจ้าหมี
ไปเลยฉันกลับบ้านแล้วนะนี่ไงกลับบ้านกลับบ้านปึ๊บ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 อีได้ออกจากเกมแล้วยี
เออ ออกจากเกมสักที ปึ๊บไปแล้วจ้าเดี๋ยวเจ้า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 
ว้าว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 
วิวจึง
จึง
เรียบร้อยมาถึงบ้านแล้วคิดถึงสุดๆไปเลยอ่ะ
นี่ถึงบ้านแล้วได้ล้างแค้นแล้วยี่ยี่ยี่ได้ล้างแค้นแล้วโห
ฉันอ่ะ
ฮะ
จะไม่เข้าไปในเกมอีกแล้วนะวันหลังอย่าชวนเข้าไปอีกล่ะโอ้โหไร้สาระมากเลยอ่ะแกเนี่ยเออ
ไอ้สาระอะไรฮะฉันเห็นแกชอบดูจะตายพวก Sword Art Online พวกอะไรติดอยู่ในเกมติดอยู่ในติดอยู่ในเกาะอะไรพวกนี้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนี่แกเอ๊ะ
เออ
เห็นดูแล้วกันนะไปแล้วเข้าบ้านแล้ว
จ้า